นี่เปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
ถอยหน้าถอยหลัง
สวยไหมสวยไหม มันเข้ากันไง
ใช่
อืมเรามาเปลี่ยนแล้ว ถ่ายเก็บไว้กันจะเปลี่ยนไอ้นี่แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ ตรงนี้ จะเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้ แต่มันจะได้เข้ากัน อ่ามันจะได้เข้ากันนะ
เพราะมาถึงพอก็นี่เลย
ถ่าย นี่
น้ำเย็นๆนะคะ
ผมก็จำว่าอยู่ข้างตึกสีวรจักรตลอดเลย <laughs> ลืม
แกนล้อหน้าเราอยู่ไหนพี่เนี่ย
ได้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ใส่
ได้เลยค่ะ
มาแต่งหล่อให้เจ้า XMAX ของผม
โอ้ใส่เนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ห้องน้ำมีด้านหลังนะ
ใช่แล้วว่าตอนแรกที่ผมใส่อะคุณมันจะเป็นไอ้ที่สีแดง
อ่า
เออแล้วลองไปเปลี่ยนครับเปลี่ยนปุ๊บเอ้ยมัน
รู้เรื่องเลย
ชอบไงชอบ
คุณวันนั้นไหมอะ
ใช่
ทำไมอยู่ที่นี่กับที่นั่นคนละคนกันเลยอะ
นี่นะคะแกนล้อหน้า
ผมเท่า
อ่านี่
เซอร์ค่ะมาอยู่เขาเซอร์
ที่นี่เซอร์มากเลยอะเป็นแบบดูแลธุรกิจเองเลย
นี่จะสวยมาก อันนี้ น่าจะเข้ากันมาก
คุณจำได้ใช่ไหมเขาลวงพี่ไปทำอะไรนะ
ฮะ
วันนี้เขาลวงพี่
ลวงพี่เอง
ลงให้จ่ายตังค์
โดนป้ายยาหรือเปล่า
โดนป้ายยา
โดนป้ายยาอย่างเงี้ย
อันนี้ลูกค้ารับด้วยนะคะ
กล่อง
ไปค่ะ
รับด้วยเลยครับ
คืออะไร
ไอ้ตัวนั้นไงของชุดหลัง ก็รู้ให้แล้วนี่
โอ้โห เอาก็มันก็ยังใหม่อยู่ไม่ใช่เหรอคะพี่
เออ
คนละแบรนด์
คนละแบรนด์คนละแบรนด์ คนละแบรนด์ อันนี้เป็นสนิม
ไม่ได้เหมือนเดิมกับข้างหน้า
อ๋อนี่จะเป็นสนิม
แต่มันเปลี่ยนไบเกอร์มาทั้งคันแล้วไง
พี่จะมึนไหมอ่ะ
มันจะเสียตังค์แบบมึนๆเล็กน้อย
มึนๆนิดนึง
ไหนๆก็โดนป้ายแล้วอะค่ะ
อืม
ป้ายให้สุด
นี่พี่เขาถ่ายไล่เป็นทุกกล่องเลยนะ
จริงๆมีเยอะนะ
สนใจอะไรก็ถ่ายไป
งานดีมาก มันอโนไดทั้งทั้งหมดเลยทุกชิ้น
ซี เอ็น ซี Anodized
ใช่ สวยมาก
พี่ยังจำคุณผู้ชายไม่ได้เพราะว่าอยู่ที่นู่นแกจะดูแบบ
หล่อๆใช่ไหมคะ
นิ่งๆผมผมเรียกแป้งอะไรอยู่ที่นี่
อันนี้ผมก็ใช้ชอบมากเลยตัวนี้ งานดีมากเนี้ย เห็นมันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีเปิดในห้างเลยใช่ไหม
ค่ะเรามีที่อีกสาขาหนึ่งที่เดอะไบพระรามสอง
พระรามสอง
มาในห้างเดอะไบค่ะ
อืมเป็นพวกร้านเป็นร้านรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเป็นร้านไม่ใช่มันเขาเป็นห้างแต่เราไปอยู่ในกับเขา
อ๋อ
ค่ะเราจะมีโชว์รูมอยู่ด้านบนห้อง service อยู่ด้านล่าง
อืม
อยู่ห้างอะไรนะคะอยู่
ร้านเดอะไบค์ ห้างเดอะไบค์
ห้างเดอะไบค์
พระรามสอง
พระรามสองโอ้โหมันก็เป็นห้างเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อะไรใช่ไหมคะ
ไม่รู้ ไม่เคยไป
ชื่อว่าห้างเดอะไบค์อะ
<laughs> แต่ผมมาตอนนั้น ครั้งแรกเลยที่นี่คือตอนขี่ฟีโน่อะ
จะไม่เห็นหน้าเลย มันถ่ายอยู่พี่ก็พูด
หนูคุณหน้าพี่หนูจำได้คุณอยู่ค่ะเพราะว่าพี่เป็น
ใช่ แต่ก่อนทำรถไง เอฟฟีโน่
วันนี้ลุงยูมาทำอะไรคะ
นี่ไง
เปลี่ยนอะไรคะ
เขาเปลี่ยนแกนล้อ
เปลี่ยนแกนล้อของร้านอะไรคะ
ร้านไบเกอร์
ร้านไบเกอร์ร้านไบเกอร์นี่เปิด
นี่นะคะ
งานซูเปอร์พรีเมียมเลย
อันนี้จะเป็น
ที่อีกสาขาหนึ่งโอ้โหอลังการ
สาขาหนึ่งของเรา จะไปพระรามสอง เราก็จะมีห้อง service อีกอยู่ด้านล่าง
อืมดูใหญ่กว่าที่นี่นะ
อืม
นี่สาขาแรก
ค่ะ พื้นที่เยอะกว่า
<laughs> อืม
อืม
มันเป็นห้างเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ด้วยไหม
ไม่ค่ะเขาก็เป็นร้านค้าห้างพวก
ไม่ใช่ใช่ไหม
อืม
อาหารขายพวกอาหารขายอะไรเงี้ยใช่
มันเหมือนเอาเลทเป็นหนึ่ง ไม่เคยไม่เคยเยี่ยมชม
เรียนเชิญค่ะ
<laughs> มาที่นี่เดียว
<laughs> ที่นู่นที่นู่นก็แบบ service ให้ฟรี
ที่นี่ยังพอรู้จักอืม
ที่มาไกลใช่ไหมศรีนครินทร์
ปทุม
ปทุม
ปทุมธานี
พระรามสองพระรามสองก็แสมดำ
ใช่
อ๋อ
ยังไม่ถึงเซ็นทรัลพระรามสองเลยป้ายเออเลยหนึ่งป้ายรถเมล์ของโรงพยาบาลบางมด
อ๋อเมื่อกี้พี่ก็มาจากฝั่งนู้นนะคะพี่มาจาก
ไปไปเยี่ยมเพื่อนที่หาเพื่อน
หนองแขม
อ๋อแล้วแหละที่นู่นที่จะใกล้นะถ้ามาจากหนองแขม
อ่า
ก็นัดมานี่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยวิ่งมานี่
<laughs> ใจเดียวรักเดียว
อยากดูตัวไหนอีกบอกได้นะคะ
จ้าน่าจะหมดแล้วล่ะทั้งคันนี่ ไม่มีอะไรให้เติมแล้ว
ยังไม่ค่ะค่ะ เลื่อนได้
ยิ้มแป้นเลยค่ะ เวลาจะได้ของเนี่ยจะยิ้มแป้นมากเลย มันคืออะไรคะ
งาน ที่พักเท้า
คืออะไรนะคะขอบคุณค่ะ
ที่พักเท้าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นของแกนเฟลาโน่
อืม
ค่ะอันนี้จะเป็นของฟอร์ซ่าสามร้อยปีสองพัน
ใช่ไหม ฟอร์ซ่าสามร้อย
อืม
อ๋อที่มันกลางมันถึงจะกลางได้
ตัวเก่า
สวยเชียวสำหรับ
แต่งานงานสวย
คนชอบคนขี่ฟรีฟอร์ซ่านะคะ
ฟอร์ซ่าสามร้อย อืมงานสวยมาก
ไหนลุงยูลองหยิบมาชิ้นที่น่าสนใจมาสิคะ อ้าวว้าว
ครอบ ครอบเห็น
อ้อ
ไม่ค่ะของพี่จะเป็นตัวนี้ค่ะ
นี่
อันนี้ของคนซ้อน
คอนซอน
โอ้โหดุดันมาก
แต่มันมีหลายสีสีเงินก็มี
อะไรสี
สีเงินนี่
แต่อยู่ว่า แต่อยู่ว่าหลังๆมันไอ้นี่ไงแบบมันสีมันไม่ได้ต่างกันนะ
อืม
ก็เลยเก็บไว้เป็นชิ้นสุดท้ายถ้าแบบ อยากใส่แล้วค่อยเปลี่ยน
เมื่อเช้าเพิ่งแผลกันตกไป
ทัน รองเท้า
แผลกันตก กันตก
เป็นอะไร
โดนรองเท้าพอดีไปใส่คู่หนึ่งมันเป็นไม้ไง
อีกคู่หนึ่งอ่ะมีอีกคู่หนึ่ง
ฟาดปึ๊บ
ช้ำใจเลยเนี่ย
กรี๊ดเลย
นักรบต้องมีบาดแผล
<laughs> นักรบย่อมมีบาดแผล
ร้านไบเกอร์นะครับก็สังเกตง่ายๆนะครับข้างๆเนี้ย จะเป็นตลาด คลองถมนั่นเองนะครับ ก็เดินเข้ามา เมื่อกี้เมื่อกี้ผมก็ขับรถเข้ามาในนี้ นะครับก็จะมีรถตัวแต่งโชว์ให้ดูนะ แล้วเข้ามา
นี่ accessory ผู้ชายนะจริงอ่ะ
ป้ายทะเบียน ชุดป้ายทะเบียนไง
โอ้ accessory ผู้ชาย
ใช่แล้ว
โหสุดยอด
นี่เห็นไหม
อืม
จะแย่เลยเนี่ย งานงานก็บอกงานชอบมือส่วนตัวผมชอบงาน งานเขาสวยมาก
งานเนี้ยบใช่ไหมคะ
งานรายละเอียดโค้งมน จุดเล็กๆเขาสวยมากไม่ไม่มีรอยเสี้ยนให้บาดอะไร
นี่ลุงยูคอยเปลี่ยน
อืมสวยมากนี่พวงพวงพวงกุญแจ นี่พวงกุญแจ
มาชมจะรู้ว่าสวยใช่ไหมคะ
สวยสวย
อะไรคะเนี่ยลุงยู
ไอตัวที่ไอตัวที่ลุงลุงยูใส่ไงตัวปัจจุบันอ่ะ
อืมเขาเรียกน็อต
มันเป็นน็อตติดน็อตติดล้อ
โอ้โหนี่เรามีศูนย์ถ่วงเหรอ
ซึ่ง <laughs> ใส่เลี้ยว อืม
ไปเลยนะคะ
อะไร ตอนเปลี่ยนยางจะถอดยาก
แต่ว่าใช้ใช้ลมอะครับ ถอดตรงนี้
เป่าบล็อกใช่ไหม
ถอดตรงนี้ออกปุ๊บ พอถอดตอนนอนแล้วก็ลมเป่าปุ๊บเด้งออก
แต่ อืม
แต่เอามือมือกุมไว้หน่อยมันกระเด็น
อืม
โอเค
จะได้บอกช่างไว้
ใช่
เออช่างไม่รู้มันจ้องจับไขอย่างเดียว
ผมไม่มียังไงมันเลยทำยาก พอเอาตัวนอนออกปุ๊บเอาลมลมแย่
อืม แหย่ไว้ในรูน็อตใช่ไหม
ครับแย่แล้วมันก็จะดัน
อืม
แต่ช่างไม่รู้ก็เรียบร้อยเลย งัดเป็นรอยเลย
งานขึ้นบ้านใหม่
ช่างที่ยามาฮ่าเขาจะทราบอยู่เลยใช่ไหม
ฮะ
ถ้าสมมติเราผมไม่เปลี่ยนยางที่นั่น
น่าจะ น่าจะ ไม่รู้ก็บอกเขาก็ได้
อืม
มีมีช่างอยู่นี่ยามาฮ่าครับผม
อืม
เบเกอร์ โอ้ยอยู่กัน เนี่ยรูน็อต ไว้ล่างเลย
มันต้องอันนี้อันนี้คือ
ครับ
รูน็อตอันไหนรูน็อตไอ้ที่จะต้องใส่อีกทีใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวผมโชว์ มันจะนอน
อ๋อตอนนี้ปอกเป่าอะไรไอ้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 สีพวกเนี้ย
ใช่ ใช่ฮะเนี่ยพอเอา
มันจะพุ่งออกมา
เราก็พุ่งเราก็มือจับไปนิดนึง
อืม
กับกระเด็นแบบลอย
ไอ้น็อตเนี่ยไอ้ตัวน็อตตัวเล็กๆมันจะคลายไหม
ไม่คลายไม่คลาย มันมันจะเป็นปล่อง
อืม
เกี่ยวกับ
ตึง
อืมเข้าเซ็ตแล้วนะหล่อเลย
ตรงจะเป็นร่อง
นี่ ได้ตัวบนตัวล่าง
มันจะเข้ากันเลยเข้าเข้าเซ็ก
เข้ากัน ก็เพราะไอ้นี่แหละไอ้เพราะไอ้ตัวนี้แหละทำเรื่อง มีอยู่แล้วเลยต้องเปลี่ยน
อันนี้แกรอเป่าลูกค้านะคะ
สวยสวย ครับผมครับ เพราะตอนนั้นไม่เปลี่ยนไอ้ตัวนี้แหละเนี่ยเลยต้องเปลี่ยนพานพานเปลี่ยนแล้วชอบ
ไม่ไม่ชอบที่ครอบ
ดูเรียวๆผมชอบเรียวๆแล้วมันดูแบบดูดีอ่ะ
ที่ครอบท่อมีไหมที่ร้าน
กัดบางท่อไม่มี
กันท่อไม่มี
ท่อตัวที่พี่เปลี่ยน
ไม่มีไม่มีมีแค่แค่นี้แหละหมดแล้ว
มีกระลมใต้ท่ออย่างเดียวกัดบางท่อไม่มี
ไม่ไปท่อ
ปลายท่อ
ไปท่อ
ปลายท่อที่เราเปลี่ยน
ไม่เขามีแค่นี้เปลี่ยนแล้วไง
ก็ไม่ก็ยังไม่พออันอื่นพี่ก็ เลย ก็เนี่ยมาเปลี่ยนที่ร้านนี้นะคะ
เนี่ยไอ้ตัวนี้
โอ้ใบโก้
เนี่ย อ๋อไม่เป็นไรก็เนี่ยใส่
มีกี่สี
มีหลายสี
เออเอาสีอื่นไหม
อ๋อ มันแตกต่างกันแค่ตรงนี้ค่ะ
แตกต่างกันลองร้อนนะครับ
แต่ตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่มันก็เป็นสีเงิน เพราะว่าเพราะว่ามันทนต่อความร้อนนะคะ ถึงจะเป็นสีเงินแล้วก็ไร้สีนะคะ ทนของการทุบไม่เงาถ้าไม่ทุบมันจะเป็นสีเงิน
แล้วตอนเนี้ยแม้กระทั่งอะไรเขาก็ช็อปแล้วเขาก็มาถามว่าซื้อที่ไหน
ครับ
เรื่องเรื่องที่ถามนี่คือซื้อที่นี่ไม่ได้บอก ไม่เปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
แต่หน้าถอยหลัง
สวยไหมสวยไหม มันเข้ากันไง
ดุมเหรอ
เออเป็นดุมเลยนะ
ถ้าที่เขาเขาสวิตไม่เป็นเราจะมีใบให้นะคะ
หล่อเลย ถ้าหล่อเลยถ้าหล่อเลย
ไม่รู้เรื่องเลยอะไรก็ไม่รู้
ดีแล้วแหละ ไม่ต้องรู้หรอก
นี่ไม่ต้องรู้ใช่ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
ของอย่างนี้ไม่ต้องรู้หรอก มันไม่ดี
ตุ้มหูผู้หญิงเหรอคะเนี่ย เปลี่ยนลายนู้นลายนี้ ใช่ไหม เอาตุ้มหูแบบว่ามุกบ้างตุ้มหูตุ๊กตาบ้าง เพชรบ้างเนี่ย
อืม
ไอ้เจ้าไม่ทำบอกบ้างนะคะ
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
เขากำลังหาบอก
ท่อร้อนๆนะ
เอานี่
เฮ้ยอันนี้มันซื้อมาอยู่แต่ก่อนมันเป็นร่องอย่างนี้
นี่เหรอ
อืมอืม
แต่ก่อนมันเป็นร่อง
มันจะเป็นอย่างเงี้ยยังไงแบบที่ต้อง
ๆนะ
สวยเลย
อันนี้มันเป็นแบบเรียบเรียบเลยอะ
ใช่
มันอ๋อนี่มันเป็นเรียบๆนี้เหรอ
แต่แต่สีนี้ไม่เห็นไม่เห็นมีในในในเว็บนะ
ไปไหนฮะ
สีเงินน่ะ
สีเงินเราไม่ได้ทำออกมาค่ะของ XMAX เราทำแต่สีดำแต่ลูกค้าสามารถสั่งได้
อ๋ออันนี้ก็คือ
ค่ะเราสั่งให้
ทำ เผื่อไว้
ได้ เผื่อป้ายาพี่
เพราะตอนแรกบอกว่าทำเอามาก่อนเผื่อนี่ไง
อืม
เผื่ออยากได้
อุ้ยเช็ดกาวไอ้ตรงฝานี่พี่หน่อย มันเป็นคราบ
คือมันเลยเป็นเกลี้ยงหมดเลยแต่ก่อนมัน
จริงๆมันจริงๆมันจะเป็นสีสีสีแดงสีน้ำเงินอะไรเงี้ย
ไม่เอาพี่ต้องเอาน้ำยาเช็ดกระจก
เอาไหม
ยูยูเอาเรียบๆเลย
ก่อน
ใช่ไหม
ใช่อยากได้สีเงินไงเรียบๆสวยไหมล่ะ
อืมแปลกดีก็ ดูเกลี้ยงๆเลยอะ
อืมก็เกลี้ยงๆไงจริงๆมันเป็นอย่างนี้เป็นแบบเป็นรอยบาก
อืม เป็นรอยบากร่องๆมาเหรอ
อืม
กาว
อ๋อ แต่ก่อนมันเป็นไงนะคะ เป็น
จีบค่ะหัวจีบ
เป็นจีบๆไงนะ
เป็นจีบเงี้ยอืม
มันก็อีกอารมณ์หนึ่ง
อืม
แต่ตอนมันเรียบๆมันก็จะดูแบบรู้เรียบๆดูแบบดูดีอ่ะ
อื
ชอบ
ม
แล้วแต่คนชอบนะแต่เนี่ยผมอันเนี้ยชอบ แต่ตอนนั้นไม่เห็นสีเงินก็เลย ยังเฉยๆ
ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ได้เขายังไม่ผลิตป่ะ
มันเป็นสี
อันนี้แมนนวลนะคะ
ครับ
เอ่อแดงดำน้ำเงินเทา
อืม
สีไลโก
จะจะไม่มีสีนี้
จะไม่มีสี
มันจะเป็นเทาแบบเทาแบบเหลือบๆเหมือนเหมือนอันเนี้ย
เทา สีเทาเทาเทาออกเขียวมนหมดเทาเขียว
อ่า
อืมนี่
จะไม่ใช่สี
จะไม่มีสีนี้แต่แต่จริงๆอะ
by request
ถ้า request ก็ได้
ถ้าร้องขอก็จะจะทำให้
ค่ะถ้าเป็นสีเนี้ยลูกค้าต้องออเดอร์ทิ้งไว้ต้องรอสามถึงห้าวัน
อ่า
อ่า
อ๋อ by order เนาะ
อืม แต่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 ต้องมาเข้าที่นี่อย่างเดียว
ครับ
อ่า
เข้าที่ศูนย์อย่างเดียว
อ่าเห็นไหมล่ะ special มากเลยสำหรับ XMAX คันนี้นะ
เขาไปเห็นอันนั้นนะเรื่องเรื่องมันเริ่มจากไอ้อันนั้นนะ อาสาม
เออจะลุกเลย
ไปเจอดุมแรก
อันนั้นมันของ อา สาม
ใช่ใส่ร่วม
แล้วพอดีหัวมันเท่ากันไง
อืม
เราไปเปลี่ยนเอ้ยชอบอ่ะชอบเลยอ่ะ
อืม อืม
แล้วมันดูไปดูมามันช่างใจตนานแล้วกับไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจริงมันของ อา สาม อันเนี้ยไม่มี
อืม
ของ XMAX เอามาเปลี่ยนปุ๊บเออมันเข้ากัน สวยมากชอบ
มันจะได้มันจะได้เป็นเรื่องเดียวกันหมดเลย
มันจะได้กลืน จะได้กลืนไงเสียตังค์ทีเดียวกลืนเลย
ลืม
มันจะไปแนวเดียวกัน
ต้องมาที่
จะไปแนวเดียวมัน
อาจจะไปคนใส่คนละข้างเงี้ยไอ้นี่ลายอีกลายหนึ่งอันนี้อี
มัน
จ้า
กลายหนึ่งมันเหมือนเหมือนเหมือนรวม
จ้า
รวมคนอะไรมาไม่รู้ถ้ามันเป็นแบบถ้าดีไซน์เดียวกันเป็นมนๆเนี่ยมันจะมันจะไปสวย
ใช่ใช่ใช่
โอ้
รถ ถ้าแยกแบบเออยึด
อย่างเงี้ย เนี่ย
คนละ
เอ
สวยไหม
ค่ายเนี่ย
อ
ไปคนละอย่างเลยกันนี้
โอ้
งานจะไม่สวยครับ เออมัน
โอเคเนี่ยแหละ
เยอะอะ
<laughs>
เอาเป็นว่าผู้ผู้ใส่ชอบสบายใจ
ครับ
เต็มใจ สวย
สวยสวย ชอบเลยอ่ะ
อยากจะเห็นได้เห็นกันแล้วว่าลุงยูเกือบที่ขนาด
ไหนครับกรุงเทพ
โอ้ยคนกรุงเทพนี่แหละค่ะ คนกรุงเทพสมุทรปราการบางขุนเทียน
อ๋อบางเทียน
แมน
บางประเทศจะฟังรู้จักบางประเทศ
แมน โอ้ยสวยจัง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ระวังเด็กระวังเด็ก เด็กง่ายเด็กง่าย ขอบคุณหลายๆค่ะ